สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ผู้ที่เกิดในวันที่ในลัคนาสิงห์เวลาเกิดตรงกับลัคนาสิงห์ส่วนคนที่ไม่รู้เวลาเกิดก็ใช้เดือนเกิดนะคะ คนที่เกิดในวันที่ 15 สิงหา ไปจนถึงวันที่ 15 กันยาเป็นราศีสิงห์นะคะ ส่วนคนที่ไม่มีปัญหาในเรื่องความรักก็เป็นการฟังเล่าเรื่องจากไพ่นะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร หากใครที่ ฟังแล้วรู้สึกว่าชอบใช่นะคะ ก็ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องความรักนะคะ อย่าใช้ไพ่ตรงนี้ไปตัดสินปัญหาของคุณนะคะ แต่จะเอาไพ่ ตรงนี้การทำนายไพ่ครั้งนี้ไปเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาหรือนำไปใช้ ให้ความรักของคุณดีขึ้นก็เอาไปได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าอดีตที่ผ่านมา ความรักของชาวสิงห์ คุณเจออะไรกันมาบ้างนะคะ The Strength 6 เหรียญ 2 ไม้เท้า เด็กไม้เท้าแล้วก็ The World ชาวสิงห์ตัวคุณเองที่ผ่านมาคุณพยายามทำ ให้ตัวเองนะคะ เหมือนกับว่าพยายามทำพิสูจน์ความรักของคุณให้คู่รักคุณได้เห็น คุณพยายามที่จะคือคุณรู้ใจคนรักของคุณ คุณรู้วิธีที่จะ เข้าหาคนรักของคุณ คุณเห็นชายคนนี้ไหมคะ ชายคนหนึ่ง ใช้เชือก มัดรูปปั้น พยายามที่จะย้ายรูปปั้น ให้มันไปอยู่ในที่ที่สมควรจะอยู่ แต่ผู้ชายคนนี้เพียงคนเดียว ไม่สามารถ ที่จะขยับรูปปั้นอย่างนี้ได้อย่างง่ายๆ ต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก มันเหมือนกับคุณนะคะ ที่พยายามทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ความรักของคุณดีขึ้น พยายามทำทุกอย่าง ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลง อยากให้คนรักเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี จะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเอง ทำให้ตัวเองดีขึ้น หรือพยายามที่จะ balance หัวใจตัวเองด้วยตัวคุณเองเนี่ย มันเหนื่อยอะค่ะ เหนื่อยมากๆ แล้วบางทีบางครั้งมันมองว่า คุณมีความรู้สึกคิดถึงเขานะ คุณมีเขาอยู่ในหัวอยู่ตลอดเวลา คุณมีเขาอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลา ความรักที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่ในใจคุณยังไม่เปลี่ยนแปลง มันมีการดูแล support ซึ่งกันและกันแบบเพื่อนนะคะ มันมีการผิดหวัง กับความรัก ความรักมันจืดชืดมันแข็งกระด้าง แล้ว มันเขาเรียกว่าอะไรอะบางทีคุณกับเขา อาจจะมีภารกิจ ร่วมกันแบกรับภาระอะไรบางอย่างร่วมกัน คุณเห็นคู่นี้ไหม เขาแบกโลกไว้บนโลกใบนี้ มีเด็กคนหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นนะคะ มันอาจจะเป็น ชีวิต คู่ของคุณก็ได้ที่เป็นแบบนั้นนะคะ ที่แบกเด็กคนนี้ไปด้วยกัน มันตัดขาดกันไม่ได้ มันมีใครบางคนที่อยู่ในหัวสมองคุณอยู่ตลอดเวลา เหนื่อยหนัก บางทีอาจจะมีภารกิจร่วมกันตรงนี้ อาจจะมี ธุรกิจร่วมกัน อาจจะมีกิจการร่วมกัน อาจจะมีผ่อนบ้านผ่อนรถด้วยกันดูแลลูกไปด้วยกัน นะคะ แต่บางคนก็แยกกันอยู่อ่ะ แยกกันไป ห่างกันไป หย่ากันไป เลิกลากันไป แต่มันมีภาระที่ต้องดูแลกันอยู่ตรงนั้น ชาวสิงห์ คุณเหนื่อย เหนื่อยมากๆนะคะ ความวุ่นวาย ความรักที่ดูเหมือนว่าจะไร้เงาของ ความหวาน จะไร้เงาของ ความสดชื่น ในความรักนะคะ จะไร้เงาตรงนั้นมากๆ มันเหมือน เหนื่อยโดดเดี่ยว คิดถึง วันเวลาอดีตที่ผ่านมาเรื่องราวต่างๆ ทั้งดีและไม่ดีที่เกิดขึ้นอยู่ในหัวสมองของคุณ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยาย 5 ใบ 10 ถ้วย 9 ไม้เท้า The Devil The High Priestess 2 ถ้วย มันมีการกลับมาง้อขอคืนดี คุณกลับไปง้อขอคืนดีคู่ของคุณไหม หรือว่าเขากลับมาขอพูดมาขอคุยมาขอเคลียร์อะไรหรือเปล่า แต่มันมีความไม่ชัดเจนด้วยนะคะ คุณอาจจะไปเจอเรื่องราวอะไรบางอย่าง คุณอาจจะไปเซอร์ไพรส์เขาแล้วเขาเซอร์ไพรส์คุณกลับ คุณอาจจะไปเห็นภาพบาดตาบาดใจอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณต้องเสียใจอีกครั้งหนึ่ง มันมีความผูกพัน มันมี The Devil The Devil ก็คือความคลุมเครือ ความไม่ชัดเจน มันมีสายสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะคะ การที่คุณกับเขาคนนี้ บางทีมันมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนซึ่งกันและกัน เขาอาจจะคิด หรือเขาอาจจะหวังผลประโยชน์จากคุณ เขาอาจจะหวังเซ็กส์ อาจจะหวังร่างกายคุณ คนคนนี้นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นชาวมังกร ชาวธาตุดิน นะคะ ที่ ไม่ชัดเจนกับคุณ เป็นคนคนนี้อาจจะมีครับลมคมใน อาจจะมี ความไม่ชัดเจนให้คุณน่ะ เขาเข้ามาเพื่อจะหวังผลอะไร หวังอยากจะได้ร่างกายคุณหรือเปล่า นะคะ มันมีอยู่ตรงนั้น คุณก็น้อยใจด้วยนะ น้อยอกน้อยใจในสิ่งที่เขาทำกับคุณน่ะ ทำไมคุณถึงน้อยใจเสียใจกับสิ่งที่เขาทำ คุณอาจจะเป็นเห็นภาพบาดตาบาดใจมันโป๊ะแตกมันไปเจอความจริงอะไรบางอย่างใช่ไหม อาจจะเป็นตรงนั้นนะคะ ต่อให้เรื่องราวมันพังทลายลงไป ต่อให้มันมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือการไม่เข้าใจ การไม่ชัดเจนอยู่ตรงนั้น แต่บางทีคุณก็รู้สึกดีอ่ะ เพราะคุณรู้สึกดีกับเขามาตั้งแต่แรก บางทีเขาอาจจะ โกหกคุณไปจับโป๊ะได้นะคะ แต่คุณมาประมวลเหตุผลเหตุการณ์ คุณมองว่าที่ผ่านๆมาเขาก็ทำดีกับเราเหมือนกันนะ คุณเลยไม่เข้าใจว่าในสิ่งที่เขาแสดงแกล้งทำนะมันเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องหลอกกันแน่ คุณก็ยัง มองเห็นความรู้สึกความสัมพันธ์ตรงนั้นมันไม่ชัดเจน เพราะว่าเขาไม่ชัดเจนกับคุณ เขาอาจจะเอาอกเอาใจคุณ แล้ว เขาก็ไปเอาอกเอาใจคนอื่นด้วยนะคะ มันมองดูแล้วมันเหมือนเห็นแก่ตัวไปไหม เดี๋ยวมาดูไพ่ขยาย ขอไพ่ขยาย 5 ใบให้กับชาวราศีสิงห์นิดนึง นะคะ มีการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วย 5 ถ้วย โอ้ย Wheel of วงล้อแห่งโชคชะตา Wheel of Fortune ความคลุมเครือ 9 ถ้วย 4 ดาบ แล้วก็ 1 ดาบ มันมีการตัดสัมพันธ์กันด้วยนะคะ มันมีการทะเลาะเบาะแว้งอะ ทะเลาะเบาะแว้ง ทะเลาะเบาะแว้งกับ ใคร ทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ของเขาบ่ะ คุณกับเขา ทะเลาะเบาะแว้งกันหลายครั้ง แล้วมันก็กลับมาเจอกัน มาเริ่มต้นใหม่อีก ทะเลาะกันรักๆเลิกๆเจอเรื่องสามเศร้า สองเศร้า สามเศร้าอยู่ตรงนั้น มันไม่ชัดเจน มันคลุมเครือ แต่ก็รู้สึกดีในความไม่ชัดเจนตรงนั้นนะคะ มันหลายๆอย่าง มันบอกบางทีอ่ะ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณอาจจะดูเป็นคู่ที่เหมาะสมกัน ใครๆต่างมองว่าคุณสองคน รักกัน แต่ในใจมันก็รักกัน แต่บางทีมันก็มีเรื่องวุ่นวายเข้ามาให้ ความรักนั้นสะดุดไป คุณก็เลยตัดสินใจอ่ะ ยอมเฉือนเนื้อตัวเอง ยอมเอามีด ตัด ยอมเอามีดแทงหัวใจตัวเอง ให้เจ็บปวด คือตัดเลย ฉันไม่เอาละ ฉันเบื่อ ฉันเหนื่อยกับ คำพูดลวงโลก การกระทำลวงโลกของคุณไปแล้วนะคะ ชาวสิงห์บางคนที่ มีปัญหาในเรื่องคู่ คุณจะตัดสิน คุณจะตัด คุณจะไม่เอา ฉันจะไม่เอา ฉันจะเลิก ฉันจะหยุด พอเถอะความสัมพันธ์แบบนี้ ฉันเบื่อแล้ว มันเข้ามาในชีวิตฉันมากเกิน ไปแล้วนะคะ คุณมองอยู่ตรงนั้น มันเหนื่อยอ่ะ มันเหนื่อย มันไม่ชัดเจน มันลุ่มหลงมัวเมากับคู่ของคุณเหลือเกิน มีความสุขนะ คุณรักเขามากแหละ หลงเขามากแหละ แต่บางครั้งเขาตัดความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหน่อยไหมนะคะ อยากจะไปเริ่มต้นใหม่ จะเริ่มต้นใหม่แบบของคุณน่ะ บางทีคุณมองว่าไม่มีคู่ก็ได้นะ ฉันก็อยากจะอยู่ของฉันแบบสดๆสวยๆอย่างเงี้ย ในเมื่อไม่มีใครเข้ามาให้ความชัดเจนกับฉัน ฉันก็ ไม่อยากได้ความสัมพันธ์แบบนั้นกับใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายคู่ของคุณ ขอไพ่ขยายคู่ของคุณ5ใบนะ ว่าดูซิว่าเขาอะอยากจะบอกอะไรคุณแล้วก็เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ขอ5ใบค่ะ The Chariot อดีตที่ผ่านมาของคู่ของคุณ Two of Wands สองไม้เท้า The Sun Ace of Pentacles คู่ของคุณเขาเป็นนักผจญภัยเป็นนักสู้นะคะ เหมือนกับว่าเขาก็ไม่ยอมแพ้อะไม่ยอมแพ้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น มันมี เขาเรียกว่าอะไร มันมีเรื่องราวให้เขาต้องไปทำอ่ะ มันมีเรื่องราวที่ทำให้เขาต้องตัดสินใจ นะคะ มันได้เจอเขาเห็นความสุข เขามีความสุข เขาอาจจะมีความสุขนะคะ เขาบอกว่าเขามีความสุขกับคุณอะ The Sun นะคะ มีความสุขกับการเป็นครอบครัว มีความสุข กับการใช้ชีวิต แต่บางทีเขาก็เหมือนกับ ทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกัน มีความสุขอะ มีความสุขเวลาที่อยู่กับคุณนะคะ มีความสุขที่อยู่กับคุณ ถึงแม้ว่ามันจะมองว่าความรักที่เกิดขึ้น มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ ความสุขที่ทำให้ชุ่มชื่นหัวใจ ขอไพ่ขยายหน่อยค่ะว่าเขา จะ คิดยังไงกับคุณ 3ถ้วย 6ไม้เท้า สามดาบ เด็กถือถ้วย ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ดึงมือที่สามเข้ามา อาจจะสลับกันได้อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ แต่ถ้าเท่าที่ดูไพ่ก็คือ เขาอาจจะเป็นคนที่ดึงมือที่สามเข้ามา เขาก็รู้สึกดีทั้งสองคน แล้วก็บางครั้งเขา นึกถึงเรื่องราวอดีตที่มีกับคุณน่ะนะคะ เห็นไหมว่าบางครั้ง คุณกับเขาอาจจะคบกันมานานน่ะ เขานึกถึงเรื่องราวอดีตที่มีกับคุณ ความรู้สึกดีที่มีกับคนใหม่มันก็มีอ่ะ มันเจ็บปวด ความรักของคุณกับเขา มันเจ็บปวดอะค่ะ มันนิ่งๆไปเลยนะ แต่เขาก็เป็นเหมือนเด็กถือถ้วยอะ คือไม่ยอมรับรู้อะไร ไม่ยอมรู้สึกรู้สาอะไรมากมายนะ เพราะมองว่าทั้งสองข้างอ่ะ มันก็มีความสุขในแบบของมันนะคะ มันไม่ชัดเจน มันเป็น The Star คือมีความสุขแต่ความสุขที่ชั่วครั้งชั่วคราว มันเป็นความสุขที่ไม่ถาวร เป็นความสุขที่ ไม่ชัดเจน มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ เขาไม่ชัดเจนกับคุณด้วย แล้วก็เขาก็ไม่ชัดเจน คือเขามีตัวเลือกเข้ามานั่นแหละ แต่เขาไม่สามารถเลือกได้ คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ใช่อ่ะ คือเหมือนกับเขาอาจจะเห็นแก่ตัวด้วยไหม อยากจะได้ทั้งสองคนเก็บไว้เลยด้วยไหม แต่คุณไม่ยอมเล่นด้วย คุณไม่เอา คุณชอบชัดเจนอะ ชาวสิงห์คุณชัดเจน ถ้าคุณพูดได้ คุณก็จะบอกว่าเลือกมาว่าจะเอาใครนะคะ แต่ตอนนี้คุณไม่พูด คุณอยากจะบอกว่าไม่ต้องเลือกฉันไปเอง ประมาณนั้นนะคะ ไม่ต้องเลือกฉันไปเอง ฉันแมนพอนะคะ แต่ตัวเขาอะอยากจะเก็บคุณไว้ แล้วก็เก็บคนคนนั้นไว้ด้วย เพราะ คนคนนั้นมีความดีอะไรบางอย่างที่คุณไม่มีที่คุณขาด คนคนนั้นขาดอะไรบางอย่างที่มีอยู่ในตัวคุณ ขอให้สรุปให้เขาหน่อยค่ะ 5 ใบ เห็นไหม The Justice เขาต้อง ครอบครัว The Temperance นะคะ Seven of Wands แล้วก็ The Judgment เขาให้ความยุติธรรมทั้งสองคน แล้วก็เขาก็มองว่าเขาก็อยากได้รับความยุติธรรมจากคุณด้วยนะ บางทีเขามองว่าเขาก็ทำดีกับคุณน่ะ คุณมองเห็นเขาบ้างไหม ต่อให้เขาจะมีใครอยู่อีกอ่ะ เขาก็ เลือกไม่ได้ ความยุติธรรม คุณให้ความยุติธรรมกับเขาได้ไหม หรือตัวเขาอาจจะมองว่า ก็อยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีความยุติธรรมอยู่ในนั้น มันมีความเป็นครอบครัว ความสุข การเติมเต็มอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็บางที เขาพยายามประคับประคอง ให้ความรักที่มีต่อคุณมันเดินหน้าไปได้ โดยที่คุณอาจจะเข้าใจผิด เขาก็ได้ เขาอาจจะแสดงให้คุณเห็นว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ เขาแสดงให้คุณเห็นนะ เขาไม่ได้พูดอะไรเยอะ เขามีความจริงใจต่อคุณ มันมีทาง มันเหมือนเขามีตัวเลือกที่เลือกไม่ได้ คนคนนั้นที่เข้ามาเขาก็ดี คนคนนี้ที่อยู่เขาก็เป็นตัวจริงตรงเนี้ยค่ะ สุดท้ายสิ่งที่คือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปิดเผยออกมานะคะ อะไรที่ไม่ชัดเจน อะไรที่คลุมเครือที่เขาได้ทำอะไรกับคุณไว้ มันจะเปิดเผยออกมา ความไม่ชัดเจนที่เขาทำคุณจะได้เห็นว่าทำไมเขากระกุกตะกัก ทำไมเขาถึง ปกปิดซ่อนเร้นอะไรบางอย่าง ทำไมจะต้องล็อกโทรศัพท์ ทำไมต้อง แอบไปพูดคุยโทรศัพท์กันที่อื่น คุณจะได้รับความจริงตรงนั้น ใครที่ทำอะไรปกปิดหมกเม็ดอะไรกับคุณไว้ คุณจะได้เห็นความจริงตรงนั้น กาลเวลาจะพิสูจน์ความจริงให้คุณเห็น มันจะเปิดเผยออกมาว่าสิ่งที่เขากระทำมันจริงใจจริงหรือเปล่า คนที่เขาแอบซ่อนอยู่ เขาเลิกกันไปแล้วเหรอ คุณรักเขาหรือเขารักคุณมากแค่ไหน กาลเวลาจะพิสูจน์ตรงนั้น คุณจะได้เจอได้รับข่าวคราวอะไรบางอย่างนะ ชาวสิงห์ คุณดูไว้ ใครที่ไม่ชัดเจนกับคุณเดี๋ยวคุณจะได้รู้ข่าวตรงนั้น มันจะเปิดเผยขึ้นมา มันจะเปิดเผยขึ้นมาในความจริงบางอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ดูแลปกปักรักษาคุณ เขาจะให้คุณได้ตาสว่างขึ้น นะคะ ใคร บางทีอ่ะ คุณอาจจะรักคู่ของคุณมาก จนไม่ยอมฟังเสียงคนรอบข้าง โดยที่ไม่ได้ฟังเสียงคนรอบข้างว่าเขาเป่าร้องเอ่ยเอื้อนว่าอย่างไร เมื่อวันหนึ่งวันเวลาผ่านไปนะคะ คุณจะได้เห็นความจริงนั้นอย่างกระจ่างแจ้ง คุณจะได้ตาสว่างสักที คุณจะได้ไม่ลุ่มหลงมัวเมากับสิ่งที่ บังตาพลางตาคุณไว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลตัวคุณอยู่ เขาจะปกปักรักษาคุณให้รอดพ้นจาก ความชั่วร้ายต่างๆ ที่จะเข้ามาทำร้ายคุณนะคะ ชาวสิงห์ บางที คนรักของคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่ลึกลับซับซ้อนเดาใจยากเข้าใจยาก สักวันหนึ่งแหละคุณจะได้เห็น นะคะ เห็นความในใจความจริงใจของเขา ว่าเขาจริงใจกับคุณมากแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดู ไพ่สรุปของ ชาวสิงห์ขอไพ่สรุป3ใบนะคะ ให้กับชาวสิงห์นิดนึงค่ะ ขอ3ใบ9ถ้วย3ดาบ9ไม้เท้าเห็นไหม มันบอกแล้วว่า อึดอัด หันหลังให้ กับความรู้สึกดีๆที่เขามีให้เพราะเขาไม่ชัดเจนนะคะ เรื่องของ มือที่3มันทำให้คุณอึดอัดหัวใจ มันทำให้คุณเหมือน โดนแทงข้างหลังอะ เหมือนโดนติดคุกด้วยเหนื่อย มีความสุขนะเวลาที่เขามาเอาใจ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้านึกถึงมือที่3มันก็เจ็บปวดหัวใจทุกที นะคะ ชาวสิงห์ก็มองว่าเหนื่อยอ่ะ ฉันเหนื่อยกับเรื่องนี้มามากพอแล้วนะคะฉันอยากจะไปทำอะไรใหม่ๆบ้างฉันขอไปคิดอย่างอื่นได้ไหมนะคะคุณจะพยายามดึงตัวเองออกมาจากหลุมดำตรงนั้น นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำให้คนอื่นเขาเจ็บปวด ก็อยากจะบอกคุณเลยค่ะว่าเขาก็คิดเหมือนคุณนั่นแหละ เขาก็อยากออกมาจากหลุมดำตรงนั้นอยากจะออกมาจากความเจ็บปวดอยากจะก้าวเดินต่อไป ในแบบ ของเขาในแบบตัวเขาโดยที่ไม่มีคุณคุณก็จะบอกเขาเหมือนกันว่าถ้าคุณเป็นคนเจ็บปวดคนคนนั้น คุณก็อยากจะออกมาจากความสัมพันธ์ที่เลวร้ายอย่างนั้นเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในแบบของคุณที่คุณสามารถโฟกัสแล้วก็เขียนแบบโปรไฟล์ของคุณได้นะคะไปจัดสรรชีวิตตัวเองให้เดินไปข้างหน้าในแบบไหนคุณจะวาดแผนที่ของตัวเองแล้วก็จะทำแบบนั้น ซึ่งอดีตที่ผ่านมาที่คุณไม่เคยทำเพราะคุณยังรู้สึก ลุ่มหลงมัวเมากับคู่ของคุณอยู่ยังรักเขาอยู่ยังให้ ความรู้สึกที่ดีกับเขาอยู่แต่เมื่อคุณให้ความรู้สึกที่ดีกับเขาแล้วเขาไม่สามารถรักษา ความรู้สึกที่ดีตรงนั้นไว้ให้คุณได้ตลอด มันเหมือนกับเราอะเอาใจไปฝากไว้ให้เขา แต่เขาไม่ได้ดูแลใจตรงนั้นให้เรา ดังนั้นเราต้องขอหัวใจของเราคืนมาเก็บไว้ที่เรา และคุณก็จงดูแลรักษามันไว้ให้ดี อย่าให้ใครมาทำร้ายหัวใจคุณอีก คุณจงรักตัวเองให้มากๆนะคะ ถ้าคุณรักตัวเองมากๆ คุณรักตัวเองมากพอแล้ว คุณสามารถแบ่งปันความรักนี้ให้กับคนรอบข้างด้วยความบริสุทธิ์ใจ โดยที่ไม่ต้องการและก็ไม่หวังผลประโยชน์อะไรจากเขาเลย แม้แต่ว่าคุณจะรักคนที่เป็นอดีตคนรักของคุณหรือคนใหม่ๆ คุณจะไม่คาดหวังเลยว่าเขาจะมารักคุณไหม แต่คุณมีความรักให้เขาอย่างเต็มเปี่ยม เพราะคุณสามารถรักตัวเองเป็น ดูแลใจตัวเองเป็น ถ้าคุณดูแลใจตัวเองเป็น คุณจะไม่ไปโหยหาความรักจากที่อื่น แต่คุณสามารถเอาพลังตรงนี้ไปแจกจ่ายดูแลคนอื่นได้เป็นอย่างดี อาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องลูกหลานของคุณเอง คุณจะให้เขาด้วยความเต็มใจ เมื่อก่อนคุณอาจจะไม่มีเวลาว่าง ไม่มีเวลามากพอที่จะไปดูแลเขา เพราะคุณมัวแต่ไปสนใจแต่เรื่องคนรักของคุณนะคะ เวลาเขาชวนคุณไปไหนไปไหน คนรอบข้างเขาชวนคุณไปไหนไปเปิดหูเปิดตาคุณไม่ไป เพราะว่าคุณมัวแต่จะอยู่กับคนรักจะอยู่กับคู่รัก แต่วันเนี้ยคุณเริ่มเปิดโลกทัศน์ตัวเองใหม่ ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองไม่เคยใช้นะคะ เมื่อคุณใช้ชีวิตของคุณให้เต็มที่โดยที่ไม่เบียดเบียนคนอื่น สิ่งไหนผิดถูกคุณสามารถคัดกรองตรงนั้นได้ อันไหนไม่ดีคุณก็ไม่ควรทำ อันไหนที่เป็นสิ่งดีคุณก็ไปทำ คุณควรไปปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ สวดมนต์ ทำบุญเพื่อให้เติมบารมีให้กับตัวเอง บารมีทางธรรมอะค่ะ นั่นแหละค่ะ ตรงนั้นน่ะเป็นบรรทัดฐานของชีวิตมนุษย์ แล้วคุณจะรู้เลยค่ะว่า สิ่งไหนที่มีสาระ และไม่มีสาระ สิ่งไหนที่มีสาระ คุณก็ทำ อันไหนที่ไม่มีสาระ คุณก็ปล่อยวางไป แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะ ยังไงแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวสิงห์ เริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ แล้วก็มอบความรักที่มีกับตัวเองให้คนอื่นได้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ขอให้ชาวสิงห์โชคดี สวัสดีค่ะ